สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง FC ซันดาฟาร์มและพี่น้องครอบครัวซันดาฟาร์มครับ เช้าวันนี้ซันดาฟาร์มก็มี เรื่องเกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์เช่นเคยนะครับ มาพูดคุยกับพี่น้อง ช่วงนี้ ระยะนี้มันเป็นช่วงที่วัดใจ คนเลี้ยงสัตว์ที่ว่าใครจะยืนหยัดอยู่ได้ ใครจะอยู่ใครจะไปนะครับ ส่วนคนที่ไปไม่ว่ากันครับ บางคนก็108เหตุผลนะเราไปคิดแทนเขาคนอื่นเราคิดแทนเขาไม่ได้ ทีนี้บางคนเขาก็มีเหตุผลที่เขาจะต้องเลิกเลี้ยง ต้องเห็นใจเห็นอกเห็นใจกันนะครับบางคนก็ป่วย บางคนก็ ไม่มีคนเลี้ยง บางคนก็ไม่มีกำลัง เพราะว่า เศรษฐกิจก็ไม่ดีจะจ้างคนเลี้ยงเดือนละ 4-5 พันมันก็จ้างไม่ได้ มันก็ต้องสตาร์ทที่อย่างน้อยๆก็ 7-8 พัน 10,000ถูกไหมครับ ก็ต้องเลี้ยงดูปูเสื่อโน่นนี่นั่น ค่าใช้จ่ายก็สูงขึ้น ถ้ามีแปลงหญ้าก็ว่าไปอย่าง แต่ถ้าไม่มีแปลงหญ้า ก็ยิ่งค่าใช้จ่ายหนักอีก ไปซื้อฟาง ซื้ออาหารข้นให้กิน ซื้อโน่นซื้อนี่ให้กินก็ หนักไปอีกบางคนก็ต้องตัดสินใจหยุดเลี้ยง ซึ่ง ผมเองก็ ไม่ว่าอะไรครับ จะขัดไม่ขัดพี่น้อง คนที่เลิกเลี้ยงก็เลิกไปไม่ว่ากัน คือเราก็ถือว่า ไปขีดเส้นชีวิตให้ใครไม่ได้นะครับ แต่ทีนี้ เราจะคุยเฉพาะคนที่อยู่ คนที่ ล้มหายตายจากเราไม่คุยกันนะครับ ถือว่าแพ้แล้วแพ้ไป นะครับ เดี๋ยวเขามีโอกาสฟื้นขึ้นมาทีหลัง มาเลี้ยงทีหลังค่อยว่ากันใหม่ นะกันนะ คลิปนี้ขอพูดคุยกับ พี่น้องคนที่กำลังเลี้ยงอยู่ นะครับ เราพลิกวิกฤตเป็นโอกาสกันพี่น้อง พลิกวิกฤตเป็นโอกาสกันดีแล้วครับ ช่วงนี้ราคาวัวควายตก เราก็ ไม่รู้สึกอะไร เพราะว่าคนที่จะเลี้ยงแบบระยะยาวๆเหมือนพี่น้องที่อยู่ในกลุ่มออม ที่เราจับมือกันสัญญากันว่าเราจะเลี้ยงยาวๆ5 ปี กลุ่มคนพวกนี้ ไม่มีความรู้สึกครับ กลุ่มคนพวกนี้ไม่มีความรู้สึก เพราะว่าเป้าหมายเราตั้งเอาไว้ ยาวคือยาวมากคือ5 ปี นะครับ ยาวมากคือ5 ปี เพราะฉะนั้น วัวจะขึ้นวัวจะลงควายจะขึ้นควายจะลงพวกเราจะไม่ได้กระทบกระเทือน เพราะเป้าหมายเรายังไม่ถึง เราจะตั้งฝูงกันให้ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นไปข้างหน้า นะครับ ทีนี้ ผมจะมาชวนพี่น้อง พัฒนาแข่งกัน นะฮะ นับจากปี 67 นี้เป็นต้นไป ภาวะเศรษฐกิจวัวควายมันฝืดเคือง ภาวะเศรษฐกิจทุกอย่างฝืดเคือง ค่าน้ำมันขึ้นราคาค่าแรงแพงค่าแรงแพงสินค้า ค่าแรงถูกนะครับค่าแรงถูกพูดผิดสินค้าแพงค่าแรงถูกฉะนั้น เรามา พลิกวิกฤตเป็นโอกาส เรามาพัฒนาจังหวะนี้แหละครับนะจังหวะที่วัวควายถูกเราก็พัฒนากันไปแล้วเดี๋ยวเวลาราคามีตลาดมีเราก็ มีของดีขายกันไงพี่น้อง นะเรามาพัฒนา แข่งกันนะครับเรามาพัฒนาแข่งกันในรายกลุ่ม นะครับในรายกลุ่มเรามีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นพี่น้องครับ ใครพัฒนาได้ระดับไหนไม่ เอาเป็นว่าลูกในคอกนะครับจากแม่ธรรมดาผสมพ่อดีๆเข้าไปแล้วเกิดขึ้นมา น้ำหนักแรกเกิดน้ำหนักแรกคลอดความสูงแรกคลอดถ่ายรูปส่งมากันดูกัน นะครับถ่ายรูปส่งมาให้ดูมาเอามาแข่งกัน นะฮะเอามาแข่งกันผมเองผมจะพยายามลงทุกตัวที่คลอดนะฮะผมจะพยายามลงทุกตัวที่คลอดแล้วก็จะมีเคล็ดลับดีๆมาบอกพี่น้องตลอดเรื่องเทคนิคการเลี้ยงเทคนิคการดูแลสุขภาพว่าทำอย่างไรให้เขา มีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็เลี้ยงอย่างไรให้เขาโตเร็วๆเลี้ยงอย่างไรให้เขามี สุขภาพที่ สู้เขาได้ คือพูดง่ายๆว่าให้ร่างกายใหญ่โต พี่น้องครับ วัวควายแรกเกิดแรกคลอดเนี่ยถ้าเราจะเลี้ยงให้เขาใหญ่โตเนี่ยเราจะต้องช่วยกระตุ้นเรื่องอาหารการกิน นะครับเราต้องกระตุ้นช่วยเรื่องอาหารการกินเราอาจจะให้เขากินพวกประเภท TMR ก็ได้นะครับถ้าเราซื้ออาหารข้นมันแพงไปเราก็กิน TMR ผลิตขึ้นมาเองก็ได้ครับพี่น้องเรามีหัวอาหาร เรามีหญ้าสด เรามีฟาง เรามี ลำข้าวอะไรเงี้ยเราก็เอามา mix กัน 4-5 อย่างเรามีอะไรเราก็มา mix ตามสัดส่วนนะครับคือผสมนะครับพูดง่ายๆเอามาผสมเอามาคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ให้เขากินหรือไม่เช่นนั้นก็ ไม่ต้องคลุกเคล้าก็ได้ ให้เขากินทีละอย่างละอย่างภายใน1วันให้เขากินมีลำข้าวมีหัวอาหารนิดหน่อยลำข้าวนิดหน่อยหญ้าสดนิดหญ้าสดเป็นหลักฟางเป็นหลัก นะแล้วก็นี่ก็คือการได้กินอาหารกินดีอยู่ดีแล้ว ร่างกายเขาจะแข็งแรงร่างกายจะโตเร็วเพราะเขากินนมแม่ด้วยนะครับกินนมแม่ด้วยกินอาหารที่เรา สรรหาให้เขากินด้วย นี่ครับเป็นอย่างนี้หลักการเลี้ยงของผมเองผมก็มีฝุ่นข้าวโพดแค่นั้น นะผมไม่มี ไม่มีหัวอาหารผมมีฝุ่นข้าวโพดมี ฟางข้าวมีหญ้าสดของผมมี3อย่าง ลูกควายผมตัวใหญ่นะครับลูกควายใหญ่ตามอายุ5 เดือน6 เดือนนี้ใหญ่โต สวยทีเดียวละครับนะฮะเนี่ยเดี๋ยวผมจะเก็บถ่ายลูกควายแล้วเดี๋ยวผมจะเอาลงเป็นทำเป็น เอามาตัดต่อทำเป็น เป็นรูปเยอะๆนะเอามาให้ไว้พี่น้องดูว่า <clears throat> ควายผมตอนนี้นะพัฒนาได้ขนาดนี้ขนาดนี้เรามาทำแข่งกันพี่น้องเรามาพัฒนาแข่งกันเรื่องราคานี้ผมคง ไม่แนะนำให้พี่น้องแข่งกันเนาะเพราะบางคนตลาดดีกว่าเดี๋ยวจะไปท้อกันหรือบางคนก็ขายได้แสนบางคนขายได้หลายแสนเพราะเขามีตลาดที่ดีกว่าเรามีเพื่อนน้อยมีพวกน้อยเราก็อาจจะขายได้หมื่นหลายหมื่นอะไรอย่างนี้นะครับเรื่องราคานี้แล้วแต่ใครมีตลาดว่ากันไปเนาะ เรื่องราคานี้เราไม่กำหนดแต่เราจะไปกำหนดการพัฒนาแข่งกัน ว่าใครจะได้ลูกควายที่สวยงามลูกวัวที่สวยงามนะครับ ลูกเจ้า โน่นเจ้านี่นะฮะเนี่ยตัวอย่างตอนนี้ก็ในกลุ่มของเราประธานวัวก็มีพ่อวัวเลือดร้อยนำเข้าด้วยนะชื่อเจ้าโชคชื่อเจ้านำโชคนั่นนะครับเจ้านำโชคก็พี่น้องก็จะติดต่อน้ำเชื้อจากประธานก็ได้ราคากันเองครับราคาไม่ได้แพงไม่ได้สร้างตึกอะไรราคาเกษตรกรพึ่งได้ นะครับ น้ำเชื้อควายก็เยอะแยะแต่โอ้เดี๋ยวนี้เยอะมากตอนนี้เจ้าเทพธันวาของเสียตีจังหวัด ศรีสะเกษนะเสียตีก็น้องตีก็รีดน้ำเชื้อพี่เทพธันวาได้300หลอดอยากจะแนะนำเลยครับพี่น้องครับอยากจะแนะนำผมรายละเอียดผมไม่ชัวร์เดี๋ยวผมต้องขอน้องตีก่อนว่าพ่อเขาชื่ออะไร นะครับพ่อชื่ออะไรแม่ชื่ออะไรสายไหนนะครับเดี๋ยวผมจะขอแล้วจะเอามาลงให้พี่น้องดูนะครับว่าพ่อควายตัวนี้น่าเอามาปรับปรุงเทพธันวานี้เป็นควายที่ใหญ่นะครับเป็นสายยกระดับควายแม่ควายต่ำเล็กๆต่ำๆเนี่ยสบายมากเลยครับผม ประกันเลยครับผมค้ำประกันว่าดีแน่เดี๋ยวผมขอสายชัดเจนอีกทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมขอเรื่องราคา ผมยังไม่ได้คุยกับน้องตีเขานะครับแต่ตอนนี้แจ้งข่าวเลยว่ารีดออกมาแล้วได้300หลอด300หลอดนี่ถือว่าคุณภาพนะถือว่าหมอที่รีดเขาใส่หนาแน่นนะครับใส่หนาแน่นถ้าหมอเขาใส่บางๆก็จะได้500-600หลอดอะไรประมาณนั้น ก็แล้วแต่ว่าหมอเขาต้องดูคุณภาพหมอคนที่รีดเขาจะควบคุมคุณภาพอยู่แล้ว นะฮะเนี่ยแจ้งก็เราก็พ่อพันธุ์ควายนี่เยอะพ่อพันธุ์วัวก็เยอะแยะนะครับพี่น้องเลี้ยงบราหมันพี่น้องเลี้ยงลูกผสมเราจะยกระดับมาเป็นพันธุ์เนื้อก็อาจจะเอาชาโลเล่เข้าใส่ถ้าพี่น้องมีตลาดวากิวก็เอาวากิวเข้าใส่มีตลาดแบงกัสก็เอาแองกัสเข้าใส่ เนี่ยครับมันเป็นไปได้มันจะทำให้เราพัฒนาไปได้เรื่อยๆ เราผสมปีนี้นะครับปี57เราก็ไม่ใช่ได้จะขายลูกปี57เราจะได้ไปขายปีลูกปีนู้นครับ58ก็มาเลี้ยง58คลอด นะครับ57นี่แหละผสมตอนนี้ถ้าผสมตอนนี้ไปคลอด58เลี้ยง58 59 6 6 6 6นะ6ไม่ใช่5 6 6 7ผสม67ไปคลอด68นะเพราะว่าตอนนี้มันเดือนมิถุนายนแล้วผสมตอนนี้ก็ไปคลอด68เลี้ยง68 69ไปขายนู่นครับ70แล้วเราไปกลัวอะไรครับสภาวะวัวราคาตกอะไรก็ตามไม่สนใจครับ เราเลี้ยงด้วยหญ้า วัวควายเราโตด้วยหญ้าพี่น้องครับ ไม่ต้องไปซีเรียสนะขอให้หญ้าดีๆ พี่น้องจัดการระบบให้ดีๆเน้นผมนะคุยกันแล้วเน้นจัดการอย่างเดียว แล้วเรามาพัฒนาแข่งกัน นะเรามีไลน์กลุ่มหรือพี่น้องมี ไม่มีไลน์กลุ่มไม่ได้อยู่ในไลน์กลุ่มมีไลน์ส่วนตัวผมพี่น้องก็ ส่งมาในไลน์ส่วนตัวได้เลยไลน์ส่วนตัวผม ID ไลน์ก็ 0931951842 นั่นแหละครับพี่น้อง 0931951842 นั่นคือ ID ไลน์ ส่วนตัวนะครับยกเว้นไม่โทรนะส่งไลน์กันอย่างเดียวโทรผมไม่ค่อยมีเวลารับภารกิจเยอะครับวันวันหนึ่งต้องดูแลหลายหลายอย่างนะครับพี่น้องต้องดูแลหลายอย่าง เอาตามนี้นะครับพี่น้องนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเรามาพัฒนาแข่งกันครับสวัสดีครับ